เนื่องจากบรูไนเป็นประเทศขนาดเล็กแต่ร่ำรวย กองทัพจึงเน้นความคล่องตัว เทคโนโลยีที่ทันสมัย และการป้องกันชายฝั่งเป็นหลัก ท่ามกลางความมั่งคั่งของบ่อทองคำสีดำ และป่าฝนอันเขียวขจี Brunei Darussalam ดินแดนที่ได้ชื่อว่านครแห่งสันติสุข อาจดูเงียบสงบในสายตาชาวโลก แต่ภายใต้ความสงบนั้นมีเขี้ยวเล็บคมกริบซ่อนอยู่ เพื่อปกป้องสมบัติอันล้ำค่าและอธิปไตยของชาติ จัดอันดับสุดยอดอาวุธที่ดีที่สุดของกองทัพบรูไน ขุมกำลังขนาดเล็กแต่ทันสมัยที่พร้อมจะเปลี่ยนผู้รุกรานให้กลายเป็นเถ้าธุลี อันดับที่ 20 Browning High Power ตำนานในมือทหาร ปืนพกที่รับใช้ชาติมาอย่างยาวนาน ความคลาสสิกที่ยังคงความน่าเกรงขาม ประเภท ปืนพกกึ่งอัตโนมัติ ที่มาซื้อจากเบลเยียม FN Herstal บทบาท อาวุธประจำกายสำรองสำหรับนายทหาร และเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัย คุณสมบัติเด่น แม้จะเป็นปืนยุคเก่า แต่ Browning High Power คือสัญลักษณ์ของความน่าเชื่อถือ ด้วยกระสุนขนาด 9 มม และความจุแมกกาซีน 13 นัด มันคือปืนที่ได้รับการพิสูจน์แล้วในสมรภูมิทั่วโลก และยังคงเป็นรากฐานอาวุธปืนสั้นของบรูไน อันดับที่ 19 M16 A2 AC ปืนไรเฟิลมาตรฐานโลก เพื่อนคู่ใจทหารราบที่ไว้ใจได้ในทุกสภาพอากาศ ตั้งแต่ป่าดิบชื้นไปจนถึงชายฝั่ง ประเภท ปืนเล็กยาวจู่โจม ที่มาซื้อจากสหรัฐอเมริกา บทบาท อาวุธประจำกายหลักของทหารราบทั่วไป และหน่วยสนับสนุน คุณสมบัติเด่น แม้บรูไนจะเริ่มเปลี่ยนไปใช้ปืนรุ่นใหม่ แต่ M16 ยังคงเป็นกระดูกสันหลัง ด้วยความแม่นยำ ระยะยิงหวังผลที่ไกล และความคุ้นเคยของทหาร มันคือปืนที่ใช้ง่าย ซ่อมบำรุงง่าย อันดับที่ 18 SIG Sauer P226 ความแม่นยำจากสวิส อาวุธสั้นที่หน่วยรบพิเศษเลือกใช้ เมื่อความผิดพลาดไม่ใช่ทางเลือก ประเภท ปืนพกกึ่งอัตโนมัติ ที่มาซื้อจากเยอรมนี สวิตเซอร์แลนด์ บทบาท อาวุธประจำกายของหน่วยรบพิเศษ RPK และหน่วยปฏิบัติการทางเรือ คุณสมบัติเด่น P226 ขึ้นชื่อเรื่องความทนทานต่อสนิมและน้ำทะเล ซึ่งเหมาะมากกับภูมิประเทศของบรูไน ระบบไกที่คมกริบและความปลอดภัยสูง ทำให้มันเป็นเขี้ยวเล็บระยะประชิดที่ไว้ใจได้ที่สุด อันดับที่ 17 Ultimax 100 น้ำหนักเบาแต่รัวโหด ปืนกลที่ทหารคนเดียวสามารถถือวิ่งและยิงได้อย่างแม่นยำเหมือนไรเฟิล ประเภท ปืนกลเบาที่มา ซื้อจากสิงคโปร์ บทบาท อาวุธยิงสนับสนุนระดับหมู่รบ เพิ่มอำนาจการยิงกดดันข้าศึก คุณสมบัติเด่น นี่คือปืนกลเบาที่มีแรง recoil น้อยที่สุดรุ่นหนึ่งของโลก ด้วยระบบ Constant Recoil ทำให้ทหารบรูไนสามารถยิงรัวขณะเคลื่อนที่ในป่าทึบได้อย่างแม่นยำ โดยไม่ต้องแบกน้ำหนักมากเหมือนปืนกลทั่วไป อันดับที่ 16 FNP 90 มัจจุราชไซเบอร์พัง ปืนทรงล้ำยุคที่ออกแบบมาเพื่อการต่อสู้ระยะประชิด ประเภท ปืนกลมือ Submachine Gun PDW ที่มาซื้อจากเบลเยียม บทบาท อาวุธประจำกายของหน่วยรบพิเศษ คุณสมบัติเด่น ด้วยกระสุนขนาดพิเศษ 5.7 มม ที่สามารถเจาะเกราะกันกระสุนได้ และแมกกาซีนบรรจุ 50 นัดที่อยู่ด้านบน ทำให้ P90 มีความคล่องตัวสูงมากในพื้นที่แคบ เหมาะสำหรับภารกิจชิงตัวประกัน หรือการรบบนแท่นขุดเจาะน้ำมัน อันดับที่ 15 SAR 21 Singapore Assault Rifle 21st Century อนาคตแห่งอาเซียน ปืนทรงบูพับที่กระทัดรัดแต่แม่นยำ กำลังก้าวเข้ามาเป็นมาตรฐานใหม่ของกองทัพ ประเภท ปืนเล็กยาวจู่โจม ที่มาซื้อจากสิงคโปร์ บทบาท อาวุธประจำกายหลักรุ่นใหม่ที่กำลังทยอยเข้าประจำการแทนที่ M16 คุณสมบัติเด่น SAR 21 ถูกออกแบบมาให้ใช้งานง่ายสำหรับทหารเอเชีย มีลำกล้องยาวในตัวปืนที่สั้น ทำให้มีความแม่นยำสูง มาพร้อมกล้องเล็งในตัว และเลเซอร์ชี้เป้า มันคือความทันสมัยที่สะท้อนความสัมพันธ์อันแน่นแฟ้นระหว่างบรูไนและสิงคโปร์ อันดับที่ 14 FNAG GPM ราชาแห่งปืนกล อำนาจการยิงที่หนักหน่วงและต่อเนื่อง ประเภท ปืนกลอเนกประสงค์ ที่มาซื้อจากเบลเยียม บทบาท อาวุธยิงสนับสนุนประจำหมวด และติดตั้งบนยานพาหนะหรือเรือตรวจการ คุณสมบัติเด่น ความทนทานระดับตำนาน ใช้กระสุน 7.62 มม ที่มีอำนาจทะลุทะลวงสูง สามารถยิงกดดันได้ไกลและรุนแรง เป็นอาวุธที่ขาดไม่ได้ในการป้องกันฐานที่มั่น อันดับที่ 13 C90 CR M3 หมัดน็อกรถถัง จรวดต่อสู้รถถังขนาดพกพาที่ทหารราบหนึ่งนาย ใช้หยุดยานเกราะได้ในนัดเดียว ประเภท เครื่องยิงจรวดต่อสู้รถถัง ที่มาซื้อจากสเปน บทบาท อาวุธต่อต้านยานเกราะและทำลายบังเกอร์สำหรับทหารราบ คุณสมบัติเด่น น้ำหนักเบามาก ใช้แล้วทิ้งได้เลย หัวรบสามารถเจาะเกราะรถถัง หรือทำลายที่มั่นคอนกรีตได้ เป็นอาวุธสำคัญที่ทำให้ทหารราบในป่าของบรูไนกลายเป็นภัยคุกคามต่อยานยนต์ข้าศึก อันดับที่ 12 81 มิลลิเมตร mortar ฝนเหล็กจากแนวหลัง ที่ยิงสนับสนุนทหารแนวหน้าได้ โดยที่ข้าศึกมองไม่เห็นตัว ประเภท เครื่องยิงลูกระเบิด ที่มาซื้อจากสหราชอาณาจักร สหรัฐ บทบาท ยิงสนับสนุนทางยุทธศาสตร์แบบเล็งจำลอง ทำลายกลุ่มทหารราบ คุณสมบัติเด่น ความคล่องตัวคือหัวใจสำคัญ ทหารสามารถแบกมันไปตั้งยิงในป่าลึกได้ และด้วยวิถีโค้งทำให้สามารถยิงข้ามเนินเขาหรือต้นไม้สูง เพื่อโจมตีข้าศึกที่ซ่อนตัวอยู่ได้อย่างแม่นยำ อันดับที่ 11 VAB Vehicle de l'Avant Blindé รถเกราะสะเทินน้ำสะเทินบก ลำเลียงพลที่พร้อมลุยไปทุกที่ ไม่ว่าจะเป็นถนนหรือแม่น้ำ ประเภท ยานเกราะลำเลียงพล APC ที่มาซื้อจากฝรั่งเศส บทบาท ขนส่งทหารราบเข้าสู่พื้นที่การรบ และให้การคุ้มกันจากกระสุนปืนเล็ก คุณสมบัติเด่น VAB ถูกออกแบบมาเพื่อความคล่องตัว มันสามารถขับเคลื่อนในน้ำได้ ซึ่งจำเป็นมากสำหรับภูมิประเทศที่มีแม่น้ำเยอะอย่างบรูไน เกราะหนาพอที่จะกันกระสุนและสะเก็ดระเบิด ช่วยให้ทหารปลอดภัยก่อนถึงแนวปะทะ อันดับที่ 10 KH 27 ฉลามเฝ้าฝั่ง เรือตรวจการขนาดเล็กที่ความเร็วคืออาวุธ พุ่งเข้าสกัดกั้นผู้บุกรุกได้ทันที ประเภท เรือตรวจการชายฝั่ง ที่มาซื้อจากนิวซีแลนด์ บทบาท ลาดตระเวนตามแนวชายฝั่งและแม่น้ำ ป้องกันการแทรกซึมและการโจรกรรม คุณสมบัติเด่น คล่องตัวสูง เหมาะสำหรับการปฏิบัติการในเขตปากแม่น้ำที่เรือใหญ่เข้าไม่ถึง ใช้สำหรับไล่ล่าเรือเร็วของผู้ก่อการร้าย หรือผู้ลักลอบเข้าเมืองได้อย่างมีประสิทธิภาพ อันดับที่ 9 Pindad Anoa 6x6 ป้อมปราการเดินดินแห่งอาเซียน ยานเกราะล้อยางที่ทันสมัย ทนทาน และลุยป่าได้ดีเยี่ยม ประเภท ยานเกราะลำเลียงพล APC ที่มาซื้อจากอินโดนีเซีย บทบาท ยานรบหลักสำหรับการเคลื่อนที่เร็วและการรบในเมือง คุณสมบัติเด่น อาโนอาคือความภาคภูมิใจของอินโดนีเซียที่บรูไนเลือกใช้ มันมีเกราะที่แข็งแกร่งกว่า VAB ติดตั้งปืนกลหนัก หรือเครื่องยิงลูกระเบิดอัตโนมัติได้ และระบบช่วงล่างแบบ 6x6 ทำให้มันตะลุยไปได้ในทุกสภาพถนนของบรูไน อันดับที่ 8 Airbus H145M นักรบเงียบแห่งเวหา เฮลิคอปเตอร์อเนกประสงค์รุ่นล่าสุดที่ปรับเปลี่ยนภารกิจได้ดั่งใจนึก ประเภท เฮลิคอปเตอร์อเนกประสงค์หรือโจมตีเบา ที่มาซื้อจากเยอรมนี Airbus Helicopters บทบาท สนับสนุนหน่วยรบพิเศษ ลาดตระเวนติดอาวุธ และขนส่งทางยุทธวิธี คุณสมบัติเด่น เทคโนโลยีใหม่ล่าสุด เงียบและคล่องตัว สามารถติดตั้งกระเปาะปืนกลและจรวดได้ เป็นเขี้ยวเล็บใหม่ที่เข้ามาเสริมความทันสมัยให้กองทัพอากาศบรูไน อันดับที่ 7 FV101 Scorpion CVRT แมงป่องพิษสงร้าย รถถังเบาเพียงหนึ่งเดียวของบรูไน เล็ก พลิ้ว และต่อยหนัก ประเภท รถถังเบา ยานเกราะลาดตระเวน ที่มาซื้อจากสหราชอาณาจักร บทบาท ยิงสนับสนุนทหารราบด้วยปืนใหญ่ 76 มม และทำการลาดตระเวนรบ คุณสมบัติเด่น แม้จะเป็นรถถังขนาดเล็ก แต่ Scorpion มีความคล่องตัวสูงมากในพื้นที่ดินอ่อนหรือป่าโคลน ซึ่งรถถังหนักทั่วไปจะจมโคลน มันคือ King of the Jungle ในหมวดยานเกราะ โจมตีและสนับสนุนทหารราบได้ดีเยี่ยม อันดับที่ 6 Mistral MANPADS สายตาพิฆาต อาวุธปล่อยนำวิถีพื้นสู่อากาศที่ล็อกเป้าด้วยความร้อน ศัตรูบินมาเมื่อไหร่ ร่วงเมื่อนั้น ประเภท ขีปนาวุธป้องกันภัยทางอากาศแบบพกพา ที่มาซื้อจากฝรั่งเศส บทบาท ป้องกันภัยทางอากาศระยะใกล้ให้กับฐานทัพและเรือรบ คุณสมบัติเด่น Mistral มีความแม่นยำสูงมากด้วยหัวรบนำวิถีอินฟราเรด ความเร็วระดับ 2.5 มัคทำให้เครื่องบินหรือเฮลิคอปเตอร์ข้าศึกมีเวลาหลบหนีน้อยมาก บรูไนติดตั้งระบบนี้ทั้งบนเรือรบ และแบบแท่นยิงภาคพื้นดิน อันดับที่ 5 Airbus C295MW หมางานแห่งน่านฟ้า เครื่องบินลำเลียงทางยุทธวิธีที่ขนส่งกองกำลังไปได้ทุกที่ แม้รันเวย์จะสั้นแค่ไหน ประเภท เครื่องบินลำเลียงทางยุทธวิธี ที่มาซื้อจากสเปน Airbus Defense and Space บทบาท ขนส่งทหาร สัมภาระ โดดร่ม และปฏิบัติการช่วยเหลือด้านมนุษยธรรม คุณสมบัติเด่น รุ่น MW Modernize มาพร้อมกับ Winglets ที่ปลายปีก ช่วยประหยัดน้ำมันและบินได้ไกลขึ้น บรรทุกทหารได้จำนวนมาก และสามารถดัดแปลงเพื่อภารกิจลาดตระเวนได้ เป็นหัวใจหลักในการเคลื่อนย้ายกองทัพบรูไนยุคใหม่ อันดับที่ 4 CN 235 MPA ดวงตาแห่งมหาสมุทร เครื่องบินลาดตระเวนทางทะเลที่คอยสอดส่องน่านน้ำเพื่อปกป้องขุมทรัพย์ของชาติ ประเภท เครื่องบินลาดตระเวนทางทะเล MPA ที่มาซื้อจากอินโดนีเซีย บทบาท ลาดตระเวนตรวจการระยะไกล ค้นหาเรือดำน้ำและเรือผิวน้ำที่รุกล้ำ คุณสมบัติเด่น ติดตั้งเรดาร์และเซ็นเซอร์ที่ทันสมัย สามารถตรวจจับเป้าหมายได้ไกลหลายร้อยกิโลเมตร เป็นด่านหน้าสำคัญที่ช่วยระบุภัยคุกคาม ก่อนที่มันจะเข้าใกล้น่านน้ำบรูไน อันดับที่ 3 S-70i Black Hawk เหยี่ยวดำผู้ทรงพลัง เฮลิคอปเตอร์ระดับตำนานที่เป็นกระดูกสันหลังในการเคลื่อนย้ายทางอากาศ ประเภท เฮลิคอปเตอร์ลำเลียงทางยุทธวิธี ที่มาซื้อจากสหรัฐอเมริกา โปแลนด์ บทบาท เคลื่อนย้ายทหารเข้าสู่พื้นที่ป่า เคลื่อนย้ายผู้บาดเจ็บ และสนับสนุนภารกิจกู้ภัย คุณสมบัติเด่น Black Hawk ขึ้นชื่อเรื่องความถึกทนและสมรรถนะที่ยอดเยี่ยม สามารถบรรทุกทหารพร้อมรบได้เต็มอัตราศึก บินฝ่าสภาพอากาศเลวร้ายได้ดี ทำให้กองทัพบรูไนสามารถส่งกำลังไปที่ไหนก็ได้ในประเทศภายในเวลาไม่กี่นาที อันดับที่ 2 Exocet MM40 Block 2 นักฆ่าเรือรบ ขีปนาวุธร่อนต่อต้านเรือที่ทั่วโลกเกรงกลัว ชื่อชั้นที่การันตีความพินาศ ประเภท ขีปนาวุธต่อต้านเรือรบ Anti-Ship Missile ที่มาซื้อจากฝรั่งเศส บทบาท อาวุธหลักประจำเรือรบ เพื่อทำลายเรือรบข้าศึกที่รุกล้ำน่านน้ำ คุณสมบัติเด่น บินเลียดน้ำด้วยความเร็วเกือบเสียง Sea Skimming ทำให้เรดาร์ตรวจจับยากมาก ระยะยิงไกลกว่า 70 กิโลเมตร หัวรบอานุภาพสูง เพียงนัดเดียวก็สามารถจมเรือรบขนาดกลางได้ นี่คืออาวุธที่ทำให้กองทัพเรือบรูไนมีเขี้ยวเล็บที่อันตรายเกินตัว อันดับที่ 1 Darussalam Class OPV ราชันแห่งทะเลบรูไน เรือตรวจการไกลฝั่งที่ทันสมัยที่สุด ป้อมปราการลอยน้ำที่ปกป้องความมั่งคั่งของชาติ ประเภท เรือตรวจการไกลฝั่ง Offshore Patrol Vessel ที่มาซื้อจากเยอรมนี เลอเซน บทบาท เรือธงของกองทัพเรือบรูไน ลาดตระเวนเขตเศรษฐกิจจำเพาะ และปกป้องแท่นขุดเจาะน้ำมัน คุณสมบัติเด่น นี่คือที่สุดของเทคโนโลยีกองทัพบรูไน ตัวเรือออกแบบลดการตรวจจับของเรดาร์ Stealthy Design ติดตั้งระบบอำนวยการรบที่ซับซ้อน พร้อมอาวุธครบมือ ทั้งปืนใหญ่ 57 มม และขีปนาวุธ Exocet มีลานจอดเฮลิคอปเตอร์ท้ายเรือ การมีอยู่ของเรือชั้น Darussalam คือสัญลักษณ์ที่ประกาศว่า บรูไนพร้อมจะปกป้องน่านน้ำและน้ำมันอย่างถวายหัว อันดับพิเศษ Regimen Pasukan Khas RPK นักรบเงาแห่งป่าฝน อาวุธที่มีชีวิตที่อันตรายยิ่งกว่าปืนกระบอกใด ๆ ประเภท หน่วยรบพิเศษ บทบาท ปฏิบัติการพิเศษ ต่อต้านการก่อการร้าย ชิงตัวประกัน และลาดตระเวนระยะไกล คุณสมบัติเด่น แม้จะไม่มีเทคโนโลยีผลิตอาวุธเอง แต่บรูไนสร้างมนุษย์ที่แข็งแกร่งที่สุด RPK คือหน่วยรบพิเศษที่ฝึกฝนอย่างหนักหน่วงในป่าดงดิบ และฝึกร่วมกับหน่วยรบระดับโลกอย่าง SAS ของอังกฤษ หรือ SEALs ของสหรัฐอย่างสม่ำเสมอ ความสามารถในการรบในป่า และการยุทธเคลื่อนที่ทางอากาศของพวกเขา คือกุญแจสำคัญที่ทำให้ข้าศึกต้องคิดหนักก่อนจะย่างกรายเข้ามา เป็นยังไงกันบ้างครับ กับสุดยอดเขี้ยวเล็บของกองทัพบรูไนจะเห็นได้ว่าแม้เป็นประเทศเล็กๆ แต่การเลือกใช้อาวุธของพวกเขานั้น เน้นคุณภาพมากกว่าปริมาณ และเลือกสิ่งที่เหมาะสมที่สุดกับภูมิประเทศและการป้องกันน้ำมันของชาติ หากคุณผู้ชมอยากให้เราเจาะลึกกองทัพของชาติอาเซียนชาติไหนอีก คอมเมนต์บอกเราที่ด้านล่างได้เลยครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และ Subscribe ช่องของเรา เพื่อไม่พลาดเนื้อหาทางทหารที่เจาะลึกและเข้มข้นแบบนี้ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ